สวัสดีนะครับและยินดีต้อนรับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับในช่องพ่อลูกเล่นเกมครับหรือ ดี เอส พ่อลูกเล่นเกมนะครับเดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับเป็นเดือนส่งท้ายปีเดือนธันวานะครับช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะจากที่หนาวกลับมาเป็นร้อนตอนนี้กลับมาหนาวอีกแล้วนะก็รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่แบบว่ายังไม่ได้กดติดตามนะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันน่าสนใจแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเราได้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์จะดีมากเลยนะครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแนะนำเกมอีกแล้วนะครับเป็นเกมใหม่ประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับเราคัดแต่เกมที่น่าสนใจมานะครับเกมอะไรที่มันแบบกระลองกองแกงเรามาให้ดูแน่นอนและเกมใหม่ในเดือนนี้นะครับแน่นอนมีเกมมือถือด้วยนะเออถือว่าเป็นเกมดังด้วยเป็นเกม Triple A เลยแล้วมา port ลงมือถืออ่านะครับก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็ กดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะครับเป็นการ donate ช่องเนาะหรือว่าจะเป็นสมัครสมาชิกก็แค่ยี่สิบบาทเองหรือว่าไม่งั้นก็อาจจะสมัครเป็นเขาเรียกว่าระบบ Super Thanks ก็ได้ Super Chat Super Sticker ก็ได้อ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าไอเกมที่ผมว่าน่าสนใจในเดือนนี้นะครับว่าเอ้ยมันมีเกมอะไรที่น่าสนใจคอมเมนต์มาพูดคุยกันเลยมาดูเลยมีเกมอะไรกันบ้าง
เกมที่หนึ่ง Red Dead Redemption หนึ่ง เป็นเกมแนวแอคชั่นผจญภัยแบบ Open World ชื่อดังที่พัฒนาโดย Rockstar Games โดยมีฉากอยู่ในช่วงตะวันตกของอเมริกาที่กำลังเสื่อมถอยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นจอห์น มาร์สตัน อดีตอาชญากรที่ถูกบังคับให้ตามล่าสมาชิกแก๊งเก่าของเขาเพื่อแลกกับอิสรภาพของครอบครัว เนื้อเรื่องเน้นมุ่งไปที่การไถ่บาปของจอห์น มาร์สตัน หลังจากที่ภรรยาและลูกชายของเขาถูกเจ้าหน้าที่รัฐบาลจับตัวไปเป็นตัวประกัน ผู้เล่นสามารถขี่ม้าสำรวจทุ่งหญ้า ภูเขา และเมืองต่างๆ ได้อย่างอิสระ และยังมีมินิเกมมากมาย เช่นการเล่นโป๊กเกอร์ การล่าสัตว์ การจับม้าป่า และภารกิจตามล่าค่าหัว การกระทำของผู้เล่นจะส่งผลตอบสนองของ เอ็น พี ซี และเส้นทางของเนื้อเรื่อง รวมถึงเกียรติยศและความโด่งดัง เกมจะลงให้กับเครื่อง PlayStation ไฟว์ Xbox Series X S Nintendo Switch สอง iOS Android และ Netflix Game
เกมที่สอง Code Violet
Well, these are just dreams. Like before.
เป็นเกมแนวแอคชั่นสยองขวัญมุมมองบุคคลที่สาม ที่วางจำหน่ายบน PlayStation ไฟว์ แบบ Exclusive โดยมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ Violet Sinclair หญิงสาวที่ถูกลักพาตัวมายังศูนย์วิจัยไอออน ในอนาคตซึ่งเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์และภัยอันตรายต่างๆผู้เล่นจึงต้องหลบหนีต่อสู้และไขปริศนาเพื่อเอาชีวิตรอดและหลบหนีจากศูนย์วิจัยแห่งนี้ให้ได้ ซึ่งในศตวรรษที่ 25 มนุษยชาติเกือบสูญพันธุ์ จึงมีการใช้เทคโนโลยีที่เดินทางข้ามเวลา เพื่อลักพาตัวหญิงสาวจากอดีต มายังสถานีอวกาศ แทรปพิสต์ วัน อี ไวโอเลต ซินแคร์เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งเมื่อตื่นเช้าขึ้นมา กลับมาพบว่าตัวเองอยู่ในศูนย์วิจัยชีวภาพเอออนที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์ ผู้เล่นจึงต้องเอาชีวิตรอดและค้นหาความจริงเบื้องหลังของโครงการนี้ให้ได้ ซึ่งรูปแบบการเล่นนั้นผู้เล่นจะต้องหลีกเลี่ยงซ่อนตัว หรือต่อสู้กับศัตรู เป้าหมายคือการหลบหนีออกจากศูนย์วิจัย และช่วยเหลือผู้รอดชีวิตคนอื่นๆด้วย
She is our priority. Without her, there is no future.
โดยเกมจะลง Exclusive ให้กับเครื่อง พี เอส ไฟว์ เท่านั้น ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทโดยประมาณ วันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ใครอยากเล่นสอยมาเลย
Avatar Frontiers of the Pandora From the Ashes
Eywa has abandoned you.
โดยตัวเกมจะเป็น ดี แอล ซี ใหม่ให้กับเกม Avatar Frontiers of the Pandora โดยเกมนี้จะวางจำหน่ายตรงกับการปล่อยภาพยนตร์ของ Avatar Fire and Ash เลย
Our fire is coming.
เนื้อเรื่องจะเกิดขึ้นหลังจากภาคเก่าไม่นาน โดยเราจะติดตามการเดินทางของพระเอก โดยพระเอกถูกซุ่มโจมตีและทิ้งให้ตายโดย อาร์ ดี เอ และพันธมิตรใหม่ของพวกเขา นั่นคือเผ่าแอชผู้โหดเหี้ยม เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าโลกที่คุ้นเคยกำลังลุกเป็นไฟ และครอบครัวเซเลนทรูของเขากระจัดกระจายไปทั่ว โดยความโศกเศร้าและแรงแค้นทำให้เขาออกเดินทางเพื่อรวมตัวปกป้องคนที่เขารัก โดยตัวเกมจะวางจำหน่ายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ซึ่งตรงกับการฉายของภาพยนตร์ Fire and Ash พอดีเป๊ะ Exclusive ให้กับ พี เอส ไฟว์ เท่านั้น
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของครอบครัวเรา พ่อลูกเล่นเกม สามเกมนี้ถือว่าเด็ดเลยทีเดียวนะ เออ แล้วไม่น่าเชื่อนะ มีเกมมือถือด้วยนะ เดือนนี้ปีนี้นะครับ เดือนธันวาคม ส่งท้ายปี เรากลับมีเกมมือถือมาลงด้วย เออ แจ๋วเลยนะ เป็น Red Dead Redemption น่าสนใจเลยทีเดียว และยังมีเกม Exclusive ของ พี เอส ไฟว์ อีกสองเกมนะครับผม สำหรับใครที่อยากแบบ เออ เฮ้ย อยากเล่นเกมนี้ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไร หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เอ้ยพี่เกมนี้มันจะ work หรือเปล่า เอ้ยเตี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเตี่ยตอบทุกข้อความ หรือไม่งั้นพี่เฮงก็ตอบทุกข้อความแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันมีความน่าสนใจแล้วฝาก กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องแล้ว แต่ถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ สมัครสมาชิกแค่ ยี่สิบ บาทเอง หรือสมัคร Super Chat Super Sticker ไว้ก็ได้ อ่าเพื่อที่ว่าช่องเรานั้นก็ไลฟ์สดบ่อยนะครับ ก็จะได้แชทของท่านก็จะได้โดดเด่นกว่าคนอื่น แล้วก็โดนอ่านก่อนคนอื่นนะครับ หรือว่าถ้าแบบยังไม่สะใจกดปุ่ม Super Thanks นะครับ donate ได้เลยนะครับ ทุกอย่างนี้อยู่ที่ใต้ด้านล่างคลิปนั้นนะ เออ แล้วก็ผมว่าเดือนนี้แล้วก็ปีนี้ผมส่งท้ายปีที่คลิปนี้นะครับสำหรับเกมใหม่น่าเล่นนะครับ ก็คิดว่าจะพักเบรกมันไว้ก่อนนะ เพราะว่าลงไปก็ไม่ค่อยมีคนดูนะครับ ก็ ยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ แล้วเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับ ก็เกมเรียงวันวางจำหน่ายไว้แล้วนะครับ ให้ท่านได้วางแผนการใช้เงินนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการรับชมคลิปสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ